สวัสดีครับ อยู่กับช่อง non channel นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเหรียญการบริจาคเลือดของแม่ผมนะครับ ของสภากาชาดไทยนะครับ อันนี้พิเศษเลย ที่ระลึก เขาจัดทำเพื่อที่ระลึกสมเด็จพระเทพ 70 พรรษา packaging ก็จะเป็นสีม่วงนะครับ ผมเริ่มอันไหนก่อนดี อันนี้ก่อนนะอันนี้ก็จะวาง เดี๋ยวผมแกะนิดหนึ่ง ผมแกะไม่ได้นะ ข้างในก็จะเขียนว่าบริจาคโลหิตสภากาชาดไทย 16 ครั้ง แล้วก็จะเป็นรูป อ้าว แกะได้ นี่เลย จะเป็นรูปบ่วง บริจาคโลหิตสภากาชาดไทย 16 ครั้ง หยดจะเป็นหยดเลือด แล้วก็จะเป็นบวกนะครับ ก็จะเป็นขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มอันต่อไปกันเลยนะครับมาเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บอัน ขออภัยนะครับที่เก็บอย่างนี้เพราะว่ามันอันเล็กมาก อันนี้ก็เป็นอย่างนี้เลย อันนี้ก็เป็นบริจาคโลหิต กี่ครั้งเอ่ยไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมแกะก่อนเอานี่ไงแกะได้แล้ว เข็มก็จะเหมือนเมื่อกี้เลย แต่แค่นี้จะเป็นวงกลม ถ้าผู้ใดเนี่ย หยดเลือดคือทำความดีให้กับสภากาชาดไทยก็จะได้ หรือว่าบริจาคเลือดมากเยอะๆนะครับ ก็จะได้เหรียญนี้ ไม่ขออภัยนะจะได้เครื่องราชอิสริยายศ ขออภัยนะเครื่องราชอิสริยาภรณ์เหรียญสภากาชาดไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อมากันเลย อันต่อมานี่แกะยากนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปแกะก่อนนะครับเนี่ยครับ แกะได้แล้วนะครับ ตัวเข็มก็จะห่อมากับโฟมเลยนะครับห่อมากับโฟมเลย ตัวเข็มนี่จะอ่านว่าช่อสะอาด อันนี้น่าจะไม่เกี่ยวกับเหรียญสภากาชาดไทย จะเกี่ยวกับการทุจริตมากกว่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ น่าจะอย่างนั้น นี่เมื่อกี้แกะออกมาเป็นอย่างนี้เลย มันไม่เหมือนเข็มอย่างเงี้ยครับ อันนี้ยกตัวอย่างนะเนี่ยมันไม่เหมือนเข็มมันเนี้ย คือมันแบบเปิดกระจกออกมาได้เลยนะ เดี๋ยวผมใส่นิดนึง ใส่เข็ม บอกแท้จริงเลยครับว่ามันแกะยากมาก ขนาดยิ่งแกะยิ่งยากแล้วยิ่งใส่ยิ่งยากครับอีกครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปเก็บก่อน กว่าจะใส่ได้นะครับ ก็ยากมาก จะมีสองอันในนี้นะครับ มาอันนี้ล่าสุดเลยจะเป็นการบริจาคโลหิต สภากาชาดไทย 2568 อันนี้จะเป็นเฉลิมฉลองพระเทพ ครบ 70 ปี โอ้โห อันนี้ไม่กล้าจับเลย
เปล่า อยู่ที่ทำงาน
นะครับ อันนี้ก็จะเป็น
อืมก็พ่อแม่เขาจะไม่อยู่บ้าน
เหรียญพระเทพ
ว่า
นะครับ เดี๋ยวผม อันนี้ โอ้โห
อ๋อเออเดี๋ยวเผื่อเที่ยงข้าจะได้เอานมเขาไปส่ง
อันนี้ โอ้หลวงปู่มั่น
อ่ะ
ภูริ
ไปไลฟ์สดอยู่คุยไม่ได้
โต นะครับ
ไอ้นนท์มัน
อันนี้ก็จะเป็น
ถ่ายรูปไอ้นี่อยู่
นี่นะครับ
เดี๋ยวเที่ยง
ก็อันนี้
เขาก็ไปพักผ่อนก็ได้เที่ยงป้าค่อยไปส่ง
ก็การรีวิวในครั้งนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ